อยู่ตัวคนเดียวท่องเที่ยวสัญจร ไร้คนจะแอบเคียงมอน ใต้เนื้อแรมร้อนไปสิ้น ลำบากเพียงใด สู้มันไปจนทั่วแดนดิน
ทันทีที่เคลื่อนย้ายศพของสายัณห์ สัญญา นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ซึ่งเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับ จากโรงพยาบาลธนบุรีไปถึงวัดไร่ขิง อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบนาที ภายในวัดเนืองแน่นด้วยเหล่าบรรดาแฟนเพลงที่ชื่นชอบผลงาน ซึ่งพากันไปรับศพนักร้องขวัญใจของพวกเขา
ส่วนตัวคุณสายัณห์เองเนี่ยก็จะเป็นคนที่รักแม่นะคะ รักแม่ตรงเนี้ย ตรงนี้ที่พี่ชอบมาก และเพลงทุกเพลง เขาจะพูดถึงแนว คนต่างจังหวัดส่วนมากนะคะ แล้วก็ข้อสำคัญก็คือครอบครัวเขา พี่รักเขาตรงนี้ ทุกวันนี้แม้แต่เขาจะจากไปก็ยังไม่ยอมที่จะให้เขาเสียค่าใช้จ่ายกับการรักษาตัวเองนะคะ
ครับขอขอบคุณ คุณนาวาเอกสุรินทร์พุ่มจันทร์
ขอให้เป็นค่าใช้จ่ายของคนอยู่ก็มีชีวิตอยู่
ผู้อำนวยการ
วันนี้พี่รอตั้งแต่เช้าว่าจะต้องมารับศพเขา
สำนักงานอนุศาสตราจารย์กรมสมเด็จตรา
ศพของสายัณห์ตั้งบำเพ็ญกุศลไว้ที่ศาลาอเนกประสงค์เป็นศาลาเดียวกันกับพิธีสวดพระอภิธรรมศพยอดรักสลักใจ ภายหลังที่เคลื่อนย้ายศพมาไว้ที่วัดไร่ขิงแล้ว ช่วงเที่ยงวันเดียวกัน ทางครอบครัวเปิดโอกาสให้กลุ่มแฟนเพลงได้ร่วมพิธีรดน้ำศพ โดยแฟนเพลงส่วนหนึ่งถึงกับใจหายที่นักร้องขวัญใจเสียชีวิต
คอยฟังข่าวตั้งแต่สมัยเขาตอนเจ็บใหม่ๆรู้ว่าล้มป่วย ก็คอยดูข่าวคอยฟังข่าวมาตลอด
เราจะได้มาร่วมกัน
ชอบเกือบทุกเพลง
ครับ
เป็นการระลึกกันนะครับ
ที่พี่เป้าร้อง
มาสร้างความรัก
ชอบตรงไหนของเพลงนะครับเวลาฟังแล้ว
ในหมู่ของ
เพลงมันลึกซึ้ง
นักแฟนเพลง พี่สายัณสัญญานะครับ
ได้อรรถรสและลึกซึ้งกินใจอ่ะ
ก็ถือว่าเป็น
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้
เพลงไก่จ๋าผลงานเพลงที่ดังคับฟ้าเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักจนทำให้กันนิสาแฟนคลับที่หลงไหลเสียงเพลงตั้งใจเดินทางมาจากบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเพื่อร่วมไว้อาลัยรวมทั้งกลุ่มศิลปินนักร้องลูกทุ่งอีกจำนวนมาก
ชอบมาตั้งแต่ ไก่จ๋าเพราะว่าสายัณห์กับ เรานี่อายุไล่เลี่ยกันเพราะว่าเราห้าสิบเอ็ดสายัณห์หกสิบสายัณห์ดังมาเราก็ชอบฟังเพลงเขาทุกเพลง
เป้าคงจะตราตรึงอยู่ในแฟนเพลงตลอดไปไม่มีวันจางหายครับ
และก็ ความที่เราต้องพลัดพรากจากคนที่เป็นที่รัก
เพราะว่า
เรามาแสดงน้ำใจต่อครอบครัว
เสียงของพี่เป้าเป็นเอกลักษณ์ของตัวของแกเอง
ในช่วงเวลา
อันที่จริงผมไปเยี่ยมพี่เป้าทุกวันเมื่อวานเนี่ย
สิบสองนาฬิกาเศษ
ก็เขาว่าจะแถลงข่าวอีกผมว่าเอาเมื่อวานก็แถลงแล้ว
ว่าพี่สายัณนั้น ให้หมดลงแล้ว
ก็เลยว่าเอาเอาขอขอตามไปตอนเย็น
เราก็ได้แต่ส่งใจช่วยและในที่สุดก็ได้รับทราบว่าหมดลง
ตอนกลางวันก็เดี๋ยวค่อยฟังข่าวก่อน อ้าวพอรู้ว่าพี่เป้าไปแล้ว
ในช่วงเวลา
ก็เลยก็ตกใจ
สิบสองนาฬิกา
ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้กำลังใจกับพี่เป้ามา โดยตลอดนะคะ แล้วก็ต่อแต่นี้ไปก็ ขอทุกท่านเป็นกำลังใจ ทำบุญปฏิบัติธรรมแล้วก็ส่งบุญส่งกุศลให้พี่เป้าให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปอะค่ะ
สำหรับศพสายัณห์จะตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดไร่ขิงเป็นเวลา สิบห้า วัน และจะนำไปตั้งสวดที่วัดป่าเรไรจังหวัดสุพรรณบุรีอีก เก้า วัน ซึ่งเป็นบ้านเกิดและเป็นสถานที่จัดคอนเสิร์ตวันอำลาที่เจ้าตัวตั้งใจแต่ไปไม่ได้ นิธิไตรสุภสินถ่ายภาพ วัชรา ตาคำ รายงาน